ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ค่ะสองสาวนะคะสินำเรื่องเล่าวของอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่น้องอ๊ะอายนะคะ ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในบ้านเสียงวิหกพี่น้อง เป็นเด็กน้อยตัวนิดนึง แต่ตอนนี้ค่ะอีหล่าเริ่มเติบโตเป็นสาวแล้วเด้สาวคำพ้อย
แม่นเริ่มใหญ่เริ่มสูงเริ่มแบบนั่นแหละ
ค่ะ
อยู่บ้านเราเป็นผู้สาวขึ้น
ค่ะ เริ่มมีเนื้อมีนวลเริ่มเป็นสาวพี่น้องคะแล้วที่สำคัญค่ะมื้อนี้
อืม
เมื่อวานที่ผ่านมาซะเอาเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบ1ปีที่น้องอ๊ะอายนะคะ
อืม
ได้เข้ามาอยู่อ้อมกอดของเสียงวิหกค่ะ
อืม
แล้วมื้อนี้ยายสิทธิ์จะนำเรื่องเล่าวของคนที่รักและห่วงใยน้องอ๊ะอายสกุณาพรมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังสาวคำพ้อย
ใช่ตั้งแต่เริ่มแรกเนาะก็คือถ้าในการขึ้นเวทีลงเวที
ค่ะ
ก็จะมีพ่อจ๋ามีบุคคลที่ใกล้ชิดกับน้องได้ทำการแบบอุ้มอีหล่าลงอุ้มอีหล่าขึ้นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะพาอีหล่าขึ้นจับมือจั่งซี้แล้วทีนี้อะก็แบบเออเนี่ยลุงอ๊อดน่ะเพิ่นก็แบบเออลูกสาวก็เป็นหลานสาวก็เป็นสาวแล้วก็หวงไงเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 อาหวง
ก็เลยชี้แจง
หวงในที่ ชี้แจงหวงที่นี่บ่แม่นอิหยังเดะพี่น้องคือ
อืม
ด้วยความว่าห่วงใย เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็อุ้มง่ายเว้าง่ายๆซะคำพ้อย
แม
เป็น่เด็กตัวนิดเดียวนะพี่น้องอุ้มไปไสก็ได้
น
แต่วันนี้ลุงอ๊อดค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่า ปีนี้ถือว่าโตเป็นสาวเต็มที่แล้ว
อืม
อุ้มได้เฉพาะปีนี้ปีต่อไปก็คือ ไม่ได้อุ้มแล้วพอโตเป็นสาวแล้วช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว
อืม อืม
นี่คือห่วงตรงนี้พี่น้องคือว่า ตอนแรกน่ะ น้องยังตัวเล็ก
ใช
ยังช่วยเหลือตัวเอ่งอะไรไม่ได้ ยังบ่ค่อนชินกับส้นสูงมั่งล่ะอิหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
แม่น แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นเวทีไง่
ใช
อืม
แล้วบ่ว่าสิเป็นพ่อจ๋าจั่งซี้ก็ถือโอกาสว่าอุ้มลูก ดูแลลูก คนที่ได้อยู่ใกล้ชิดดูแลนั่นแหละบ่ว่าสิเป็นยายสาบ่ว่าสิเป็นไผก็ช่างที่ได้ดูแลอีหล่าถ้ามีโอกาสที่แบบว่า แบบโอกาสที่แบบว่าน้องอะบ่สะดวกอะก็อุ้มอะเพราะว่าอุ้มง่าย
อืม แม่นตัวน้อยๆนะพี่น้องเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดคลิปนะคะจากหม่ามี้ตู่ประกายดาวแฟนเพจให้ได้เห็นกันในช่วงนาทีที่ลุงอ๊อดนะคะคือแบบสั่งอีหลาเลยว่าโอ๊ยเนี่ยบ่ให้อุ้มแล้วนี่แหละพี่น้องคะถึงมุมมองที่น่ารักอีกหนึ่งอย่างเลยอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะสำหรับโมเมนต์ที่ว่าอยู่หลังฮ้านหลังเวทีจั่งซี้พี่น้องอะ
ค่ะ ตัวน้อยๆค่ะ อา ค่ะ อืม
ปีนี้ให้อุ้มอยู่
อีหล่าโอเคบ่ โอเคค่ะโอ้ยโอเคค่ะเป็นสาวแล้วกูอุ้มมาได้แล้ว
<laughs>
เดี๋ยวขออีกครั้งหนึ่ง
ลูกอ้อนว่าไงก่อนจ้า
อ่ะ
ให้อุ้มตั้งแต่ปีนี้
อืม
เอา
ให้ผู้นั้นอุ้มผู้นี้อุ้มลงเวทีน่ะปีหน้าต้องลงเองเพราะยังเป็นสาวแล้วปีหน้า
เออ โอ้เป็นสาวแล้ว
อืม
บ่ได้
ตาย
ปีนี้ให้อุ้มอยู่
อีหล่าโอเคบ่โอเคค่ะโอ้ยโอเคค่ะเป็นสาวแล้วกูอุ้มมาได้แล้ว
ค่ะ
อืมนี่ก็คือ
นี่ล่ะพี่น้อง ความห่วงใยความน่ารักของทุกๆคนบ่ว่าสิเป็นหม่ามี้ตู่บ่ว่าสิเป็นทุกคนเลยค่ะ
อืม อืม
ที่ให้ความรักกับอีหล่านะคะ ต่างก็เป็นความเป็นห่วงเป็นใยนั่นแหละสาวคำพ้อย
แม่นค่ะแล้วแต่ละคนแบบว่าเออเนี่ยหวงหลานจั่งซั้นจั่งซี้มาแซวเพิ่นค่ะพี่น้องลางคนก็บ่เข้าใจว่าอ้าวแล้วพ่อจ๋าจะอุ้มได้ไหมคะ
อืม ค่ะ อืม
ก็ยังบ่เข้าใจว่าเออเพิ่นเป็นเรื่องราวที่แบบแซวเว้ากันหวงอีหล่าแบบ
ค่ะ ห่วงแบบใด
หวง เออ
แต่ที่จริง ๆ แล้วก็คือห่วงนั่นล่ะพี่น้อง ความห่วงใย ความ
อืม
รักความห่วงนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ
คือช่วงนี้เนาะเป็นสาวก็คือมันเห็นได้ด้วยตาเลยว่าเด็กคนนี้คือแบบพัฒนาการมาไกลมากแล้วเป็นสาวอย่างมากพี่น้อง
ไปเบิ่งมื้อวานนี่แฮ่งเป็นวันครบรอบ1ปีนะคะสิมีภาพเก่าๆของอีหล่าตั้งแต่มื้อแรกที่พ่อจ๋าไปรับค่ะ
อืม
เด็กน้อยตัวน้อยๆดำๆเนาะสาวคำพ้อย
อืม แม่นแม่นค่ะ
ทุกมื้อนี้ออร่าจับมากๆสาวคำพ้อยเป็นสาวแรงเพราะว่าขัดสีสวีวันเนาะบ่ว่าสิทาผิวทาหยังหน้าตาคือผ่องใสแล้วก็มีแก้มมีน้ำมีนวลขึ้นคืออีหล่าเริ่มโตค่ะพี่น้องคะ
อืม อืม อืมและที่สำคัญคือแต่งหน้าขึ้นสำหรับอาอายนะแต่งหน้าโทนใดก็ได้คือแบบ
อืม แม่น
เพิ่นแบบหน้าแบบรับได้หมดเลยอะจะแต่ง
เขาเรียกว่าโครงหน้าสวยสาวคำพ้อยเพราะว่า
อืม
หลักๆเลยคือตาน้องสวย
อืม
ตาแล้วก็รอยยิ้ม
อืม
ความโดดเด่นหรือว่าความมีเสน่ห์ในตัวของอ๊ะอาย สกุณาภรณ์เฮาสิเบิ่งได้เลยจากสีหน้าของน้อง
อืม
คือเห็นหน้าน้องแล้วเฮามีความสุขอะเพราะว่า
อืม
หน้าอิ่มบุญสำหรับผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นเพิ่นสิเอิ้นหน้าอิ่มบุญสาวคำพ้อย
อ๋อค่ะ อืม
คือต่างคนไผได้เห็นก็คือแบบ เด็กคนนี้น่าบ่น่าสิเอาสายตาละออกจากน้องได้เลยอิหยังประมาณนี้น่ะ
อืม
นั่นแหละพี่น้อง
แต่ว่ายายสิทธิ์มักหม้องแก้มน้องเป็นขีดจั่งซี้
อืม เออกำลัง เออกำลังเขาเอิ้นร่องแก้มสวยอะพี่น้องอ๊ะอายเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ในโครงหน้าของเพิ่นพี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อ
อืม
สำหรับยายสิแล้วคือว่าเด็กคนนี้มีเสน่ห์
อืม
อืม
อยู่ไสไผก็รักเนาะยายเนาะคือแบบเออน่ารักอีหลีสมกับการที่เราติดตามกับการที่เรา
อืม
support อีหล่ามาตั้งแต่มื้อแรกแรก
ค่ะ ค่ะ ถ้าเบิ่งฤดูกาลปีที่5นี่พี่น้องคะเบิ่งความสามารถของอ๊ะอาย
อืม
สกุณาภรณ์ยายสิเชื่อมั่นในโตเด็กผู้นี้ว่าสิมีหยังโชว์ออกมาให้เราได้เห็นอีกมากมาย เพราะว่าตามที่ยายสิได้เห็นสาวคำพ้อยเพราะว่าน้องเริ่มหัดแกะกลอนลำแล้วเด้
อืม แม่นค่ะ
เออ แล้วเก่งแรงนั่นแหมพี่น้อง สำหรับอ๊ะอายแล้วนะคะ เพราะว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย
อืม
จำเนื้อเพลงจั่งซี้ ง่ายจำง่าย
แม่นและการพัฒนาตัวเองเนาะ
ดู ภาพนี้น่ารักจัง
อืมอันนี้คือเป็นการ
อืม เออ
lip sync
อืมน่ารักอืมแก้ม
อืมพี่น้อง มีการแบบร้องเพลงตามเนื้อค่ะที่เขาร้องใน TikTok หั้นนะยายนี่แหละ
ค่ะ อืม นี่ยิ้มเห็นบ่
เออ
หน้าตาน่ารัก
ก็คือแบบ เอามาลงใน Facebook ส่วนตัวนี่แหละ เรียกว่าแบบเป็นการอัปเดตตัวเอง อัปเดตติ้งตัวเองเนาะว่าเออเนี่ยหนูเอาแบบอันนี้ลงนี่ลงให้แฟนคลับได้ติดตามกันบางคนน่ะคิดถึงนะแบบอ๊ะอายหายไปไหนอืม
อืม ค่ะ อยากเห็น ช่วงที่พ่อจ๋าบ่ทันกลับมาเนาะค่ะช่วงที่บ่ทันมีไลฟ์อิหยังขึ้นมาก็โอ้ยทำให้เราแฟนคลับ FC อะถามถึงน้องอ๊ะอายอย่างมากค่ะ
อืม
เพราะว่าคิดฮอดนั่นแหละพี่น้องหลากหลายที่คิดฮอดคิดถึงน้องอ๊ะอายนะคะ
อืม ค่ะเมื่อคืนกับเมื่อวานก็มีนี่ค่ะพี่น้อง
อืม
แฟนคลับก็ให้ได้เห็นกันในเรื่องราวที่ว่าอีหล่าแจกไอติมแม่ๆตักเองกับมือเลยอืม
อ๋อ วันพิเศษของน้องอ๊ะอายพี่น้อง วันครบรอบ1ปี แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีหลานั่นก็มีพวกลูกชิ้น
อืม
พวกไอศกรีมค่ะมาแจกพี่ๆทีมงานหมอลำเสียงวิหคได้กินกันแบบทั่วถึงเลยพี่น้องสำหรับความน่ารัก
อืม ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แบบเออดีดีดีพี่น้องคะสำหรับวันนี้เลยที่เราได้เห็นกันเนาะ
อืม ค่ะ แล้วอ๊ะอายสกุณาพรสาวพลอย มีอย่างหนึ่งที่เพิ่นหลายคนก็เว้าบ่แม่นเฮาแต่เฮาเว้า เพิ่นบอกว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรด้วยในใจของน้องน่ะ
อืม
คือเหมือนพ่อจ๋าตรงที่อยากเป็นผู้ให้
อื
มีความอยากเป็นผู้ให้มากๆสำหรับน้องอ๊ะอายค่ะ
ม
ซึ่งพ่อจ๋าพงศกรก็เช่นกันพี่น้อง พ่อผู้มีแต่ให้ หัวหน้าผู้มีแต่ให้ค่ะก็ถือว่าเป็นบุญของน้องๆคนที่ได้อยู่นำเสียงวิหกนำบอสนกพงศกรกับย่านุนะคะ
จริงๆค่ะ
ถือว่าเป็นดวงดีเป็นวาสนาที่มีผู้นำอย่าง บุคลากรผู้นำอย่างบอสนกพงศกรย่านุนี่ ถือว่าเพิ่นเป็นผู้ให้โอกาสเป็นผู้ มอบสิ่งดีๆให้น้องๆอะแหละสาวคำพ้อยเนาะถือว่าเป็นโอกาสดี
อืม แม่นๆค่ะ
เช่นเดียวกับอ๊ะอายสกุณาพรนะคะที่ได้รับโอกาสอันดีงามจาก พ่อจ๋าจากย่าจ๋าจากย่าหอยจากทุกๆคนนะคะ ที่ได้มอบโอกาสนี้ให้อีหลานั่นเองสาวคำพ้อย
อืม ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีค่ะพี่น้องนี่แหละสำหรับวันนี้ก็มีข่าวๆที่น่ารักพี่สามีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเราด้วยนะคะเดี๋ยวมันเป็นข่าวอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ